มาจ้า มื้อนี้เป็นหวัดเนาะ อยากส่วงๆ ก็เลย เอ้า ตำบักหุ่งกับลวกมาม่ากินก่อนนะ กินผู้เดียวส่วงๆ ให้ขี้มูกไหลแหน่นะ กะเสร็จแล้ว ลวกมาม่ามา บ่ได้ถ่ายตอนตำให้เบิ่งเด้อจ้า อ่ะ กินค่ะ กินผู้เดียว เอาเผ็ดๆ ไปเลย คำนี้นะ เผ็ด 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 เอา กินมาม่าตามไป ไป เผ็ด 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 ให้มันส่วงแหน่นะ ขี้มูกไหลตืดๆ ให้แหน่นะ โพดคือโพแท้ ไข้หวัดนี่เนาะ แซ่บจ้ะ แซ่บ มากินนำกันเด้อ โอ้ เผ็ดหลาย ตาย พ่นออกมาเป็นไฟได้บ่น้อ อ่ะ อีกคำหนึ่ง มาม่ากับตำบักหุ่งใส่กันเลย โอ้ แซ่บหลาย แซ่บหลาย กินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียวเนาะ ปาดโธ่ เทิงเผ็ด เทิงแซ่บ มีแฮง โถ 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 เบิ่งเด้อ สีสันพอได้อยู่เนาะ ตำเอง ผงชูรสน้อยเดียว <laughs> อ่ะ คำใหญ่ๆ ไป จัดไป อุ้ย พากย์เองกะน้ำลายแตกเองเด้อจ้า ตอนนี้จ้า เอา เผ็ด เผ็ด เผ็ดเด้อ อ่ะ ให้ขี้มูกมันไหล จัดไป